สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวชลดาของสงครามเลขที่ 4 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติการมุนิสารเลขที่ 5 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุกัลยาจันสวัสดิ์เลขที่ 21
ดิฉันนางสาวลิสาคมสุขเลขที่ 23 ค่ะ ดิฉันนางสาวมรรัตน์ไทยภูมิเลขที่ 22 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิตยาจันทร์ชัยเลขที่ 25 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพวมาลัยนามสาวเลขที่ 26 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะมาสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ โดยจุดที่เราสำรวจนะคะ คือสวนหย่อมหน้าอาคารหนึ่งหรือว่าจุดเช็คอิน PGS นะคะ โดยที่เราสำรวจตรงนี้นะคะ เราเจอสัตว์หรือพืชต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จุดตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เราเจอผีเสื้อนะคะ แล้วก็เจอพืชนะคะ เป็นดอกเข็มค่ะ ส่วนแมงปอนะคะ เราเจออยู่ทางด้านนี้ เราเจออยู่ตรงนี้นะคะ
พืชชนิดแรกที่เราพบก็คือดอกเข็ม
พืชอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เราเจอคือบานบุรีค่ะ ดอกเป็นสีชมพูม่วงนะคะ
และนี่ก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะคะ ก็คือต้นปงเขาค่ะ
และเป็นอีกหนึ่งพืชนะคะ คือต้นพุทราหนามนะคะ เราเจอชบาด่างนะคะ เป็นอีกหนึ่งพืชที่เราเจอในที่สำรวจ
พืชชนิดสุดท้ายที่เราพบก็คือแหน สปีชีส์สัตว์ชนิดแรกที่เราพบก็คือผีเสื้อค่ะ ชนิดต่อไปก็คือแมลงปอ
นี่นะคะสัตว์ที่เราเจอ นี่ก็คือน้องแมวค่ะ
หนอนขน แมงมุม ไลเคนที่เกาะตามลำต้นต้นไม้ และเจ้ากบน้อย สปีชีส์พืช 1 ดอกเข็ม 2 ต้นบานบุรี 3 ต้นปงเขา 4 ต้นพุทราหนาม 5 ต้นชบาด่าง
สปีชีส์ของสัตว์ 1 ผีเสื้อ 2 แมลงปอ 3 แมว 4 หนอนขน 5 แมงมุม 6 ไลเคน 7 กบน้อย